สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาเบิงว่าวิธีการประกอบสายน้ำหยดนะคะ เขาเฮ็ดจังใดกันนะคะ มาเบิงกันเลยค่ะ อันแรกนะคะก็เป็นท่อ PE ขนาด 16 มิลนะคะ ค่ะ อันต่อมาก็คือสายยางน้อยนะคะ ขนาด5มิลค่ะ ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะก็คือแนวเจาะกรรไกรสำหรับตัดท่อ PE แล้วก็สายยางค่ะ ค่ะ อันต่อมาก็คือหัวน้ำหยด ค่ะ อันต่อมาก็คือท่อตรงวาล์วพร้อมกับจุกยางนะคะ ค่ะ กับการตัดสายยางน้อยนี้นะคะเฮากะกะเอาเลยนะคะ ว่าเฮาจะเอาความยาวเท่าใดนะคะ แล้วแต่เฮานะคะ ว่าเฮาจะอยากให้มันไกลหรือมันไกลจากต้นไม้ของเฮานะคะ ค่ะนำสายตรงนะคะ มาประกอบด้านท้ายด้านหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็หมุนเข้าให้แน่นเลยนะคะ หมุนให้แน่นๆ เวลาที่เฮาเปิดน้ำใส่น้ำมันจะได้บ่หลุดออกนะคะ ค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะเฮาจะนำหัวน้ำหยดมาเสียบใส่อีกด้านนะคะ ค่ะ แล้วก็หมุนเข้าให้แน่นทั้งสองอย่างเลยนะคะ ค่ะ ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งอีกรอบนะคะ ค่ะ นำสายตรงมายัดใส่อีกทางหนึ่งนะคะ ค่ะ หมุนเข้าให้แน่น อันที่สองนำหัวน้ำหยดมาเสียบใส่ค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จังใดก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ เพื่อจะมีประโยชน์กับคนใดที่สนใจที่จะนำไปต่อระบบน้ำหยดเข้าสวนของเจ้าของนะคะ เพื่อจะมีประโยชน์กับพี่น้องนะคะ ขอฝากด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ